ผลงานของหลุยส์ คาห์นมักสะท้อนแนวคิดใดชัดเจนที่สุด งานของซาฮา ฮาดิดถูกจัดอยู่ในแนวดีคอนสตรัคติวิซึมเพราะเหตุใด ผลงานของสถาปนิกศิลป์ พีระศรีมีความสำคัญต่อสถาปัตยกรรมไทยเพราะอะไร อาคารรูปทรงเรียบง่ายแต่ซ่อนความซับซ้อนด้านพื้นที่และแสง เป็นผลงานของใคร เหตุผลหลักที่สถาปัตยกรรมอียิปต์มีมวลอาคารทึบและช่องเปิดน้อยคืออะไร เหตุใดโรมันจึงสร้างโดมและโค้งขนาดใหญ่ได้ สถาปัตยกรรมโกธิกพยายามยกอาคารให้สูงเพื่อสื่อความหมายใด แนวคิด Postmodern Architecture เกิดขึ้นเพื่อตอบโต้สิ่งใด ลักษณะสำคัญของเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์บ่งบอกอิทธิพลใด อาคารที่ผสมหลังคาทรงไทยกับผังแบบตะวันตกจะพบได้ในยุคใด จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ